ปวดหัวไมเกรนเพลียไม่มีแรงบางครั้งร้องเลยอะดีจริงๆยอมรับนะมันก็หายปวดนะแข็งแรง ดิฉันชื่อ ยามีละและคณาเวปวดหัวเป็นไมเกรนปวดท้องเหม็น อ่าก็มันเพลียไม่มีแรงอืมบางครั้งร้องเลยอะ
อ๋อ อ๋อ ร้องไห้เลย
เราจะหมดเลือดหรือเปล่าเรื่องอะไรมันก็ไม่หมดหมอบอกว่ามัน
แล้วจะไว้ทองหรือเปล่า
จะไวทองไวอะไรมันก็ไม่หมดจากนั้นมาดีจริงๆยอมรับนะ
อ่า
อ่าว่าว่าดีนะเราไม่ได้โกหกนะก็กินอ่ะเรากินเรื่อยมา
ครับ รู้สึกความยังไงก็พูดแบบนั้นเลยนะ
อ่าว่ามันมันดีขึ้นมา
ไม่ได้มีใครจ้างให้พูดใช่ไหม
ไม่มีเราพูดเองอ่าเพราะเรากินไงคนเขามาทักนะเพราะว่ามึงไปทำอะไรโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยฝ้าเฟอเต็มหน้าเลยนะ
ไม่มี เหรอ
แต่ก่อนเยอะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีนะ
ฝ้าเป็น อ่าแต่ก่อนเนี่ยฝ้าเป็นตกกะเป็นอะไรเนี่ยจะกินยาตัวเนี้ยอืมแล้วมันก็หายปวดนะพอเราจะมาประจำเดือนอะ
อ่า อ่า
อ่าพอเราจะมามันก็ไม่นั่นอยู่ดีมันก็มาปกติ
ครับ
อืมว่า
รู้สึกยังไงทีนี้ได้ได้มีชีวิตเหมือนมีชีวิตใหม่ครับ
อ่าเหมือนมีชีวิตว่าแล้วร่างกายไม่เพลียไม่อะไรอืมมันไม่เพลียแข็งแรงอ่ะทำงานได้ไงเราก็ไปทำงานทุกวัน
ไม่เพลีย รู้สึกแข็งแรงทำงานอะไรได้เยอะ ใช่ไหม
ประทับใจประทับใจจริงๆ
เออ ครับ
เออ
เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ